อ่าระหว่างคอไม้ชิ้นเดียวที่เจาะใส่เหล็กขันคอด้านหลัง กับคอที่ปะไม้
ครับ
fingerboard พี่เบนจะเลือกแบบไหนครับคอเมเปิล อืม แล้วก่อนนะคอที่ปะก็คือหมายถึงว่ามันมันเป็นแบบแบบ
เอา
ปะด้วยแผ่น fingerboard ใช่ไหมหรือหรือหรือข้างหลังเป็นไอ้นี่ใช่ไหมล่ะใส่ truss rod
อืม
ก็ก็คือหลักการถ้าเกิดมันมันมันควรจะเป็นก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอ่าเป็นเมเปิลชิ้นเดียวอ่ะมันก็ต้องเจาะข้างหลังเพื่อจะใส่แต่ว่าทีนี้มันก็จะมีบางบางรุ่นที่มันแบบว่า
อืม ใช่ครับ
ใช้วิธีแปะเอาอีกแผ่นหนึ่งมาแปะ ใช่ไหม
อืม
เนี่ยคำถามเนี้ยอู๋ก็คือระหว่างคอไม้ชิ้นเดียวที่เจาะใส่เหล็กขันคอด้านหลัง กับคอที่ปะไม้ fingerboard จะเลือกแบบไหนครับพี่เบนซ์คอเมเปิล
อืม
เดี๋ยวให้ดู
อืม
อ่ะ คือ หมายถึงหมายถึงวินเทจปะ ถ้าวินเทจเนี่ย
ไม่ อืม
เนี่ยปะ fingerboard
อืม
แต่เหมือนเหมือนที่บอกว่าพอปัจจุบันเนี่ย บางอัน ข้างหน้าเป็นเป็น เป็นคอขาวก็จริงนะแต่ปะ fingerboard เนี่ยแต่เปลี่ยนจาก
อืม
rosewood เป็นเป็นเมเปิล อืม
อืม
เนี่ย เนี่ยขันโคนก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่า
อืม
fingerboard ทำหน้าที่คือ ประกบไม่ให้เหล็กขันคอเด้ง
อืม
นะ มันมันจะ soft ตรงนี้ นึกออกไหม
อืม
มองมองภาพเห็นไหม เดี๋ยวหาให้
อ่านึกออก
อ่ะนี่ นี่ นี่นี่คือการการทำคอคอดำนะ อ่ะ
อ่า
มันก็ต้องเซาะ เซาะร่องตรงนี้เห็นไหม
อืม
พอร่องตรงนี้เสร็จปุ๊บ เขาก็จะเอาเหล็กเหล็กขันคอใส่ใส่จากด้านนี้มา ใส่นี้
อืม
ใส่เสร็จเอา rosewood ปาดหน้า
อ่า
อ่าหลักการมีอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นคอขาว
อืม
มีเลยว่ะ สะสมงานลูกค้า
<laughs> เออข้อดีของการสะสะสมงานลูกค้ามันดีอย่างนี้จริง
ถ้าเป็นคอขาวคือมันจะเป็นเมเปิลชิ้นเดียวเลย
ๆอืม
เขาจะต้องซอกซอกตรงเนี้ย ซอกตรงนี้ออกเพื่อใส่เหล็กขันคอจากฝั่งนี้แทน
อืมอืม
อ่าเนี่ยใส่เหล็กขันคอจากฝั่งนี้แทนแต่พอเป็นวินเทจ เขาจะใส่ใส่คือพอพอซอกข้างหลังใช่ไหมฮะ เขาจะเจาะรูเนี้ยเพื่อใส่เหล็กขันคอจากฝั่งนี้
อืม
จากฝั่งนี้แล้วมาโผล่ตรงนี้
อืมอืม อืม
นะ งงไหม
อืม
อ่าเนี่ยคือใส่เหล็กขันคอจากบนหัวนี้นะ
อืม
บนหัวนี้
ต้องหยดน้ำวินเทจใช่ไหมอันนี้พูดถึงวินเทจนะ
หยดน้ำใช่ใช่แล้วคือแล้วมาทะลุฝั่งนี้ ส่วนถ้าถ้าเป็น โม modern ที่ขันขันฝั่งนี้ผมมีผมมีทั้งผมมีหมดแหละ สะสมงานลูกค้า อ่า กลับกันถ้าถ้าเป็น เป็นเป็น modern อย่างนี้นะ
อืมโมเดิร์น
เขาจะซอกซอกข้างหลังมานี่เลย
อืม
แต่เขาจะใส่เหล็กขันคอจากจากตรงนี้มาเลย
อ่า
เพื่อเพื่อมาทะลุฝั่งนี้ เพื่อมาทะลุฝั่งนี้ ใส่เหล็กขันคอจากตรงเนี้ยเห็น เห็นจุด mark นี่ไหมที่เป็นเหล็กคือ
อืม
ตัวคือตัวตัว drop drop ไม่ให้เหล็กขันคอมัน มันหมุนตาม ตัวเนี้ยคือ
อืม
เนี่ยเป็น ซอกมายาวตรงนี้เลย แต่เขาก็จะใส่เหล็กขันคอมาจากฝั่งนี้
อืม
ฝั่งด้านหลัง
อืม
แล้วโผล่ด้านหน้าแล้วใส่ใส่น็อตตัวเมีย หกเหลี่ยมตัวเมียฝั่งนี้
อืม
เนี่ย modern
อ่า
ซึ่งคอดำ modern ก็หลักการเดียวกันเลย คอดำ modern คือ Fender รุ่นใหม่มันมันจะมีเส้น skunk หมดเลยทั้งคอดำคอขาว
อ่าฮะ
แต่หลักการเดียวกันกับอันนี้ อ่า อุ้ย Fender Fender Fender
อืม เฮ้ย
ประมาณนี้ครับ
ต้องเล่นมุกต้องรับมุกแต่ถ้าถามว่าเลือกอะไรถ้าเขาถามผมไงว่าว่าให้ผมเลือกอะไรผมมองว่า <coughs> มันขึ้นอยู่ว่าผมมองตามต้นแบบอะถ้าผมอยากได้แบบ Hendrix อะ Hendrix มันต้องเป็นมันต้องเป็นแปะหน้าถูกป่ะ
ป่าหน้าเป็นเป็นเมเป็นเมเปิลป่าหน้า
อ่า อ่าใช่ถ้าเป็นแบบถ้าผมจะเอา sound Hendrix ผมก็จะเอาแบบนั้นแต่ถามว่ามันมีผลต่อเสียงไหมไม่รู้หรอกแต่ว่าเหมือนไอดอลกว่าวันนั้นแหละ
ต้องเหมือนต้องเหมือนแต่
อ่า อ่าเพราะว่าเพราะว่าจากที่ทดลองแล้วถ้าเราอยากได้เสียงแบบนั้นมันมันมันมีผลจริงๆแต่แค่ว่าเราอาจจะยังไม่เคยลองเราก็เลยบอกไม่ฟันธงว่ามันเป็นยังไงแต่ว่า
ได้
ผมเชื่อว่ามันจะได้ sound นะ sound แบบนั้นมากขึ้นนั่นเองถ้ามันเหมือน
คือตัวของจิมมี่ Hendrix อะถ้าถ้าพูดตรงคือมันคือ vintage vintage คอดำนั่นแหละแต่ไปแค่เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนจากไม้ rosewood เป็นเมเปิล
อืมอืม
ไม้ fingerboard เปลี่ยนจาก rosewood เป็นเมเปิลแค่นั้นเลย
อืมอืม
อ่า คือวินเทจคอดำ
อืม
ใช่แค่นั้นเลย